อยู่แดงมีฮีแม่นผู้ใดล่ะนี่มาลอยเข้าสวนข่อยก่อนก่อนข่อยนี่ ผู้ใดนี่มาลอยเข้าสวนก่อนแม่นี่หือ หือ หมาเอ้ยกำลังกินใบไผ่ โอ้ยตาย โอ้ย โอ้ยอื้อหือ เสียมล้ม มาสำรวจสวนมาเบิ่งสวนยามมื้อเช้า มื้อวานนี้เขาเจ้าบอกว่า โอ้ยเดี๋ยวเด้อพี่น้องเก็บเสียมก่อน โอ้ยหักบ่ละน้อหักบ่ละน้อ มื้อวานนี้เขาเจ้าบอกว่าสิมีฝนสิบสี่นาฬิกาจะมีฝนว่าซั่นว่า แม่นปานจับวางพี่น้องเอ้ย บ่ายสองโมงกว่าๆประมาณบ่ายสองโมงสิบนาทีนี่ล่ะฝนทื่นบึ้มบั่มบึ้มบั่มมา ถุงอิหยังเป็นถุงอิหยังล่ะปลิวเข้ามาในสวนข้อยนี่ ตกบักแรงหนึ่งพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็รินจนดึกปอกแป๊กปอกแป๊ก พอดีเลยบ่ได้รดสวนมื้อนี้ พอดีเลย บ่ได้รดสวนนะจ๊ะ กล้องเป็นสีอันนี้เด้อพี่น้องเพราะว่าหยังว่าติข้อยเปิดแฟลช เปิดแฟลชซอยมันมืดจักหน่อย สลัดก็งามคือเก่าล่ะจ้ะ แก่แล้วต้นแก่แล้วสิเป็นดอกแล้วนี่ เอ้ามีหยังลูก หึ ย่างนำก้นมาหยัง สิไปไสครับ โอ้ยไอ้หมูอ้วนเอ้ย พู้นน้ำหง แต่เก่ามันสิย่างลัดไปหั้นออกไปหั้นเพิ่นย่างไปบ่ได้ว่า เพิ่นเลยได้มาเข้าสวน อิหยังล่ะนี่นึกว่าหนอน นึกว่าหนอนกำลังงามว่าสิมีหนอนมาศัตรูอีกละ มารอเบิ่งสวนหลังฝนตกพี่น้อง หูแล้วว่าติเว้าหยังดู๋แท้ว่าติ อื้ออันบัดนี้อัน ขี้ฝุ่นข้อยก็บ่ได้เอาเข้าร่มแม่งวะเปียกเบิด อืม จั่งแล้วจั่งว่าสิบสี่นาฬิกาจะมีฝนว่าคือแม่นคักแท้ซั้นใดก็ยังว่า แรงเติบอยู่จ้ะ อืมบ่ได้รดสวนจักสองสามมื้อพู้นล่ะเดี๋ยวเบิ่งทรง สิไปไส หึ สิไปไสลูกพี่ หึ สิไปไสลูก สิไปไหนครับจะไปไสครับจะไปไสครับลูกพี่จะไปไสครับ อืมนี่แน่โทษฐานมุดเข้าสวนก่อนแม่ จั่งแม่นงาม ดอกหอมก็ได้ จ่งไว้ท่าหยังว่าติ กว่าแม่นเพิ่นลงหัวแล้วเด้พี่น้องนี่ นี่ เพิ่นเป็นหัวแล้ว ที่ยังบ่รื้อเพราะว่าหยัง เพราะว่าข้อยสิท่าเบิ่งเม็ดเพิ่นนั่นแหม เออ ท่าเบิ่งเม็ดเพิ่นแหม สิเป็นจั่งใดหั้นนะ แต่เก่าอั่น เพิ่นสิเป็นเม็ดดำดำอะเนาะ อือ ท่าเบิ่งเม็ดเพิ่นซะก่อน ลงหัวเรียบร้อยแล้วพู้นน่ะ พู้นน่ะ อือ หัวแตกสะงุสะงะ มันสิเน่าซะก็บ่จักบุ โอ้ย นั่นน่ะ โอ้ย เอ้า ต้นอันนี้ข้อยคือหักจั่งซี้เนาะบัดนี้ โอ้ย โหระพากำลังงาม อืม บ่แม่นหมาบักแฮ้มเข้าสวนข้อยบ่น้อบัดนี้พี่น้องบัดนี้เบิ่งแหน่ เออ หมาเข้าสวนข้อยคักคักเบิ่ง กำลังงามหักขอหลอเลยบัดนี้ โอ้ย น้อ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  คนแฮ่งเพียรถนอมดูแลอยู่ หมาก็พอหมา ฟ้าแจ้งจ่างป่างแล้วคือสิเซาแล้วล่ะคือ เซาแล้วล่ะเนาะ ฝน คือสิเบิดส่ำนั้นล่ะคือ ต้นบักงิ้วคนข้างบ้านต้นบักงิ้ว หมากดกดก แต่ว่าเขาเจ้าบ่ต่อยดอกพี่น้อง เขาเจ้าปล่อยมันแห้ง ปลิวซ่าแซวอยู่เขาเจ้าบ่ต่อยเอาน่ะแหม ปีกายนี่ดอกหวา แต่ว่าปีนี้ก็บ่รู้คือกันว่าเขาเจ้าสิต่อยบ่ พู้นน่ะ ดกขนาดเป็นพั่วเป็นพวงอยู่ ไปแล้วเดะบัดนี้ได้ยินเสียงไก่ สิแล่นไปแล้วเดะพู้น พู้น พู้นตัวหนึ่งนั่งลี้อยู่พู้น ตาเหลือกม่านม่านอยู่ข้างพู้น ไปจ้า หนีหนีจากบัดนี้ พามาเลาะเบิ่งสวน ตอนแรกว่าสิบ่ถ่ายคลิปแล้วล่ะ ย่างเข้ามาเลาะเบิ่งหั้นนะว่าสวนเปียกบ่ เปียกอยู่จ้ะ เอ้า กระถางอันนั้นข้อยคือเป็นสภาพนี้ โอ้ยเนาะ อื้อ รอยหมาคักคักนี่หมาเข้าสวนข้อยเดะนี่ นี่ ตัวหนึ่งออกตัวหนึ่งเข้า มันเที่ยวเข้ามาแวะกินใบไผ่ ไอ้หมูอ้วน อื้อ ไอ้หมูอ้วน โอ้โห พุง พุง <laughs> เขาเจ้าสะออน เขาเจ้าว่าเพิ่นใหญ่คัก ตัวเพิ่นใหญ่คัก ว่าแม่นเสือดาว เอ้ย เสือดำ อื้อหือ พุง พุง พุงเอ้ย เอากินคักๆ พากันแว่เขามากินใบไผ่ กินไผ่แมวพี่น้อง ไปแล้วบัดนี้ว่าสิหนีก็บ่หนีจักเทื่อ ลากันด้วยสีดำนะคะ เสือดำ โอ้ย สีดำซั่น จบคลิปด้วยเสือดำนะคะ เสือดำ ไปแล้วเด้อบัดนี้เด้อ